นะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับ กับการตั้งโซ่ timing นะครับ หรือโซ่ราวลิ้นของ YAMAHA FINN นะครับ หลังจากที่ครูประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ย ครูได้ทำการประกอบฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟไปแล้วนะครับ แล้วเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันจะไม่มีรูสำหรับเอาเครื่องมือเนี่ยไปหมุนล้อแม่เหล็ก แต่มันจะมีรูให้เราเนี่ยดู mark ตัว T ก็ให้เราใช้ไขควงปากแบนนะครับเปิดรูดู mark ตัว T ออก อันนี้คือครูคลายไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะเอาคลายออกมานะเสร็จแล้วจะมี O-ring หนึ่งตัวนะครับมี O-ring จากนั้นนะครับจากนั้น ครูก็จะนะครับหาเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยในคลิปนี้คือครูใช้ตัว T เบอร์แปดมาคล้องโซ่ แล้วครูก็จะใช้ซี่ลวดปลายแหลมนะครับจิ้มเข้าไปที่ขอบล้อแม่เหล็กแล้วค่อยๆงัด ค่อยๆหมุนล้อแม่เหล็ก หมุนไปจนกระทั่งขีด mark นะครับที่ล้อแม่เหล็กมันมีอยู่หนึ่งขีดนะครับนี่นะมันตรงกับขีด mark ที่ ฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟตรงนี้ อันนี้ครูก็มั่นใจว่าท่านมองไม่เห็นหรอกรูมันก็เล็กนะครับ
โอ้แล้วมืด
แต่เอาเป็นว่าให้ขีด mark ที่ล้อแม่เหล็ก ตรงกับช่องดู mark ตรงนี้ก็จะเป็นขีดที่ฝาครอบล้อแม่เหล็ก mark ตรง พอ mark ตรงก็คือบอกว่าตอนเนี้ยหัวลูกสูบอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบน อ่ะ พอเราทำให้ลูกสูบอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตายบนได้เสร็จนะครับก็ มาดูที่เพลาลูกเบี้ยว นะซึ่งก่อนหน้านี้ตอนประกอบฝาสูบคือครูก็หมุนเนี่ยให้จมูกลูกเบี้ยวมันลงไปข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อการทำงานต่อก็คือเนี่ย วาล์วปิดสนิท นะครับลูกเบี้ยวไม่ทำงาน ข้อสังเกตเฉพาะเครื่องยนต์ตัวนี้นะ ไอ้ร่องที่ใช้ล็อกเนี่ย ใช้ล็อกเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวจะอยู่ทางด้านหลัง และถ้าเรามือจับคือมันจะฟรีได้อย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราประกอบไว้ไอ้ร่องนี้มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะเอามือหมุนมันจะไม่ฟรี มันจะเป็น overlap เราก็แค่ทำไมครับเอาน็อตไปใส่เอาเฟืองไปใส่แล้วก็ทำไมครับหมุนให้มันเป็นอะไรฮะอัดสุดเนี่ยให้เพลาลูกเบี้ยวมันฟรีได้อย่างนี้ อ่าทีนี้ในกรณีตัวเนี้ยคือครูก็ทำไมครับวางแผนการเตรียมการไปล่วงหน้าละมันจะง่ายอยู่อย่างนี้แล้วนะ หมุนเครื่องยนต์ตามทิศทางการหมุน mark อะไรครับ mark ที่ล้อแม่เหล็กตรงกับ mark ที่ฝาครอบล้อแม่เหล็ก เพลาลูกเบี้ยว อัดสุด จากนั้นครูก็จะนำเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว ซึ่งมี mark ขีดอยู่ตรงนี้ ไปทำการคล้อง แล้วก็ทำให้ mark ที่เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยตรงรูกลมๆเนี่ยทำไมฮะ ตรงกับ mark ที่ แผ่นรองน็อตยึดฝาสูบ แล้วก็เป็นตัวอะไรครับ ล็อกสลักกระเดื่อง อ่านะครับ อ่านะครับ วันนั้นถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำเป็นอาชีพเขาชำนาญงานนะครับเขานำเฟืองเข้าไปคล้องเนี่ย เขาแค่ขยับหรือบางคนเนี่ยเป๊ะเลยคล้องปุ๊บตรง mark ตรงเลยแต่ถ้าบางคนไม่ตรงเขาก็แค่เอามือขยับเอาซี่ลวดไปเขี่ยๆ ให้ mark ตัวเนี้ยเนี่ยนะจะเป็นขีดตรงกับ mark ที่ฝา ไอแผ่นล็อกนะครับแผ่นรอง นะฮะ ซึ่งณตอนเนี้ยที่ครูตั้งเนี่ยก็คือ mark มันก็ตรง นะครับพอ mark มันตรงเนื่องจากตอนนี้คือครูยังไม่ได้ใส่ตัวดันโซ่ ให้เราเอานิ้วเราเนี่ยดันเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวไว้ก่อนแล้วเอานิ้วอีกมือนึงเนี่ยไปจิ้ม จิ้มเข้าไปที่ตรงสะพานกดโซ่เพื่อให้โซ่เนี่ยมันตึงเพื่อดูว่า พอเราทำให้โซ่มันตึงแล้วเนี่ย mark ที่เฟืองกับ mark ที่แผ่นเหล็กเนี่ยมันยังตรงกันอยู่ไหม นะครับ ถ้าในกรณีไม่ได้ไปทำชักโซ่ราวลิ้นไม่ยืดฟันเฟืองไม่สึกโดยส่วนใหญ่ mark มันจะตรงแบบเป๊ะๆหรือใกล้เคียงมาก แต่ถ้าเกิดในกรณีโซ่ยืดฟันเฟืองสึกไม่ว่าจะเฟืองขับหรือเฟืองตาม หรือไปทำชักมา mark มันจะอาจจะเหลื่อมๆไปบ้างนะซึ่งในกรณีคันนี้อันนี้ตรงแล้วนะอันนี้ตรงแล้วนะครับอ่า ครูก็ทำไมครับใส่น็อตยึด อ่า ทีนี้หลังจากใส่น็อตยึดแล้วนะครับในกรณีมีค่าปอนด์ก็เอาประแจปอนด์มาทำไมครับมาขันเวลาขันก็หาเครื่องมือมาทำไมครับมาล็อกฟันเฟืองไม่ให้มันหมุนตาม นะครับแต่ถ้าไม่มีท่านจะใช้บล็อกลมบล็อกไฟฟ้ายิงอันนั้นก็เรื่องของท่านท่านก็ขันไป พอขันน็อตยึดตัวนี้แน่นเสร็จเรียบร้อย ถ้ามั่นใจว่าตั้ง timing ถูกนะครับก็ใส่อะไรต่อครับ ตัวดันโซ่นะครับใส่ตัวดันโซ่ให้แน่นให้เรียบร้อยแล้วก็ลองสตาร์ทดูอีกทีว่ามีอะไรผิดปกติไหม นะเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตขันน็อตยึดแล้วใส่ตัวดันโซ่นะแล้วเดี๋ยวมากดสตาร์ทให้ดูนะครับขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่ อ่านะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ครูก็ทำการตั้งโซ่ timing นะครับ อ่าขีด mark ที่ล้อแม่เหล็กตรงกับนี่นะ ขีด mark ที่ฝาครอบล้อแม่เหล็กจานไฟ แล้วก็ขีด mark ที่เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว ตรงกับ mark ที่แผ่นปิดหรือแผ่นรองน็อตฝาสูบนะครับ จากนั้นครูทำการขันน็อตโดยน็อตยึดตัวดันโซ่อัตโนมัติตัวนี้ค่าแรงขัน สิบ นิวตันเมตร ส่วนน็อตยึดเฟืองกับเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้ สามสิบ นิวตันเมตรนะครับ พอตั้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคือครูจะหมุนเช็คนะครับอ้าวตอนนี้ขออนุญาตหมุนจากตรงนี้เลยนะครับเนี่ยหมุนถอดหัวเทียนออกนะครับ ถอดหัวเทียนออกนะฮะทีนี้เรามาพิสูจน์ว่ามันเป็นศูนย์ตายบนแท้หรือเปล่าก็มีสามข้อแม้หนึ่ง mark ที่ล้อแม่เหล็กตรงกับ mark ที่ฝาครอบล้อแม่เหล็ก ข้อแม้ที่สอง mark ที่เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวตรงกับ mark ที่แผ่นเหล็กรองน็อตแล้วก็ข้อแม้ที่สามก็คือถ้าเราขยับล้อแม่เหล็กย้อนไปมาเนี่ยจริงๆนะคือครูไม่ได้แนะนำให้เอามือไปจับหรอกนะครับ แต่เนื่องจากเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นครูแล้วนิ้วจับให้ดูนี่นะฮะถ้าเดี๋ยวครูขยับเฟืองเนี่ยแล้วนิ้วครูกระดุกกระดิกอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็น overlap แต่ถ้าเกิดนิ้วครูอยู่นิ่งๆเนี่ยแสดงว่าเป็นอัดสุดอ่ะดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
อันนี้อยู่นิ่ง
เนี่ยนิ้วครูอยู่นิ่งๆแสดงว่าครูตั้ง
ใช่จ้ะอยู่นิ่ง
timing ถูกแล้วนะครับเป็นศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุดแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นศูนย์ตายบนวาล์ว overlap นะครับก็ mark ตัวนี้ตรงเหมือนเดิมส่วน mark เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามแล้วครูก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่คือครูเอานิ้วจับไว้ที่กระเดื่องถ้ามันเป็น overlap ให้ท่านดูที่นิ้วครูนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
ขยับขึ้นขยับลง
อ่าอันนี้คือศูนย์ตายบนวาล์ว overlap พอเราตรวจสอบแล้วถูกต้องนะครับเราตั้ง timing ถูกต้องก็ขั้นตอนสุดท้ายของการตั้ง timing ตรงนี้ก็คือครูก็จะเอายางอุดตัวดันโซ่ไปทำการอุดแล้วก็ใส่นะก็ใส่ไปตรงนี้ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดมันเป็นรถเก่าๆนานๆเข้ายางตัวนี้มันบวมมันจะใส่ยากอันนี้ก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบบาทก็เห็นหลายๆครั้งเนี่ยนะครับเอาอะไรนะเอาปะเก็นเหลวเอากาวทำไมครับทามาเลยอุดมาเลย
อืม
นะก็
เอาที่ถูกเลย
ในแอปเขามีขายยอมเสียเวลาหน่อยนะครับก็ไปซื้อมาใส่ซะให้มันเป็นมาตรฐานนะก็ใส่ลงไปนะครับอันนี้เนื่องจากนิ้วครูเข้าลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ไขควงมายัง
ใช้ตัวช่วย
หัวหัวแบนๆ
อ่าไขควง
อ่ะ ได้ไหมแบนๆ
อ่ะเนี่ยนะครับก็ใส่ ก็เป็นอันว่าจบสิ้นขั้นตอนการตั้งโซ่ timing YAMAHA FINN นะย้ำนะครับศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุดแท้สามข้อแม้หนึ่ง mark ล้อแม่เหล็กตรงสอง mark เฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวตรง ขยับล้อแม่เหล็กเช็ควาล์วสองตัวไอดีไอเสียต้อง อ่าไม่ขยับอยู่นิ่งๆนะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเดี๋ยวครูขออนุญาตไปพักดื่มน้ำสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาชมต่อกับการปรับตั้งระยะห่างวาล์วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ